ทุกคน ในนี้ใครเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงบ้างคะ
สวัสดีนะ จากเทปที่แล้วที่แอนนี่กำลังไปป่วนแก๊ง BoyStrawberry อยู่ เวลาก็ดันหมดซะได้น่ะ เรามาตอบเลยดีกว่า มาดูกันว่าทำไมพี่ไทยของเราถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ว่าแค่แบบอยาก อ้าว
ชอบผู้หญิงคนนั้น
แล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
พอมาช่วงมปลายครับ
ม.ปลายครับ
ก็ เริ่มแบบว่า มันมีผู้ชายมาจีบ
ไม่ค่อยมอง อ๋อมีผู้ชายมาจีบเราก่อนซึ่งใครอ่ะ
เขาคิดว่าเราตุ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอระหว่างที่ก่อนที่จะมีคนมาจีบเราเงี้ยเราไม่เคยเห็นผู้หญิงแล้วเราบอกเฮ้ยคนนี้น่ารักว่ะคนนี้น่ารักว่ะอย่างเงี้ยไม่เคยเลยเหรอ
ทุกวันนี้ก็รู้สึกอยู่
น่ารักปะ
บ้าจริง เจอคำถามแบบนี้เข้าไปถึงกับไปไม่ถูกเลยเหรอจ๊ะพี่ไทย
ตีนะ
น่ารักน่ารักที่สุด
แล้วทางบ้านเนี่ยเขารู้ไหมคะ
รู้ครับรู้แล้วรู้แล้วเพิ่งรู้เมื่อกี่ปีที่ผ่าน
จริงเหรอเราที่บ้านว่าอะไรปะคะ
ก็ตอนแรกว่า
จริงเหรอ
โอ้มีเรื่องเยอะแยะ
จริงเหรอ
ถึงขั้นแบบรุนแรงกันเลยทีเดียวณจุดนี้ user
งั้น อ๋อ โอเคเข้าใจแต่ว่าเป็นยังไงก็เป็นคนดีใช่ปะคะและเป็นคนหล่อที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ หรือเปล่า
ในโลกของตัวของเรา
พูดถูกไป20
โอเคนี่ คนนี้มีแฟนเป็นผู้หญิง ขอรู้เรื่องชาวบ้านแบบหนึ่ง
ครับ
มีแฟนผู้หญิงตอนไหนคะ
ตอนมหนึ่ง
ม.1 เฮ้ยนมตั้งทานกันแล้วทุกคนแล้วมีแฟนผู้หญิงกี่คนนะคะ
ประมาณหนึ่ง มีแฟนคนเดียวครับ แล้วก็ไม่มีอีกเลย
คบนานไหม
คบ ได้แป๊บเดียวเพราะเขามีแฟนอยู่แล้ว
อ้าว มือที่สามเหรอ
เพราะใช่ใช่เพราะเลิกกันเพราะว่าแฟนเขามาหาเรื่องแฟนเขายกพวกจะมาต่อยก็เลยเลิก
แล้วเราก็เลยตูดมาตบ
ใช่ก็เลย ตอนนั้นถือมีดไปด้วยสองอัน
ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ยเป็น
เข้ามาเลยมึงเข้าเลยเป็นตุ๊ดเลยเป็นตุ๊ดเลยเป็นตุ๊ดเลย
อะไรนะแบงค์ ฉันขอฟังอีกรอบนึงสิ โอเคเลยอะชัดเจนไปเลย
เป็น
ก็ไม่ชอบผู้หญิง
นี่ เมื่อกี้ถามว่าเป็นผู้หญิงไหม
ก็ไม่
ไม่ยกมือเป็นตุ๊ด
ชอบผู้หญิงเลย
อ๋อ
เพราะว่าไม่ชอบมีเรื่อง
เป็นตุ๊ดเลยถึงเขาก็เป็นตุ๊ดเลยวางมีดบอกไอ้ เป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนั้นตั้งหากไม่เป็นไรกันหลังจากนั้นก็ผ่านมานานไหมคะกว่าจะใครจีบใครก่อน
จีบเขาก่อนครับ
อ่ะแล้วอยู่ดีเราไปจีบได้ไงเพราะเสียใจจากผู้หญิง
เห็นในไอจีเขาน่ารัก
น่ารัก ไหนทำท่าน่ารักในไอจีดิ
น่ารักแล้ว
จะบอกว่าตัวเองน่ารักเป็นธรรมชาติ ก็โอเค ก็คบกันดีขอให้ happy นะคะแต่งงานเมื่อไหร่บอกด้วยอันไหนคู่ไหนกินเจตลอดชีพ อันนี้คือกินเจตลอดชีพใช่ไหมคะทำไมอะทำไมกินเจตลอดชีพอะเพื่ออะไรทำไมต้องกินด้วยกันบ้านเป็นคนจีนปะคะ แต่คือเราอยากกินคือตกลงกันกินด้วยกันเลยกินกันเอง กินเจกันเองกินกันสองคนไม่แบ่งใครเฮ้ยแล้วอย่างนี้แบบแล้วอย่างนี้มันดีต่อสุขภาพขนาดไหนอยากจะให้พูดเพื่อแบบเชิญชวนคนอื่นว่าแบบทำบุญอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีครับทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าแบบในเนื้อหมูมีสารแบบว่าพวกแบบอันตรายอ่ะ
พี่แล้วเพื่อนธรรมะ
หนักมากกว่าในผักเยอะมากเลยก็คือกินผักเข้าไปก็เท่ากับเนื้อได้โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าแค่ว่าเราไม่โดนโรคภัยจากหมูเข้ามา
สาระล้วนๆค่ะ
ดูท่าจะ happy เกินไปนะจ๊ะแอนนี่ อย่าลืมล่ะว่าวันนี้เธอต้องมาปั่นป่วน BoyStrawberry นะ <laughs> มาหลอกให้น้องๆดีใจตายใจกันก่อนละสิ รอดูต่อไปแล้วกันว่าเธอจะทำอะไร
เฮ้ย สิ่งใดวางอยู่บนโต๊ะนี้ เฮ้ยมันมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยใจวูบอ่ะ เพื่อนๆคะ ใช่ใช่ปะ มันใช่ใช่ไหม น่ารักเนอะ โอ้ยข้าวมาเช้าแทบจะตีครึ่ง no no โอ้ยแก พระเจ้า โอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะบะหมี่ ดีค่ะ ยึกหยืยดูน่ากินเป็นที่สุดค่ะ มันคาอยู่ที่หูหิ้วค่ะ ไว้อย่างนี้แล้วกัน ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยจุบสักทีชีโอ้โหน่ารัก เพื่อนๆคะเห็นอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าแอนจะมาเล่นอะไรพิเรนพิเรนนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเกมเกมหนึ่งค่ะที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันเอามือนี้นะคะล้วงสตรอเบอรี่ข้างใน ซึ่ง อยู่ไหนเธออยู่ไหนอยู่ที่ใดฉันยังไม่เจอ อยู่ข้างในนะคะล้วงสตรอเบอรี่ขึ้นมาให้ได้นะคะก็จะเป็นอันสำเร็จภารกิจนะคะหรือว่าถ้าผู้ใดนะคะที่ต้องการที่จะได้อรรถรสก็คืออยากจะหาสตรอเบอรี่ให้เจอโดยที่ไม่ต้องล้วงเนี่ยแล้วก็หยิบหนอนทีละตัวขึ้นมากินได้ไม่ว่ากันค่ะรายการเราไม่ได้มีอะไรแบบมีงบซื้อหนอนพอนะคะโอเค เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไร อันนี้แถวบ้านเรียกผักเขียว กินได้ค่ะ นี่ก็คือขนมปัง ซึ่งมือนี้ก็จับหนอนแล้ว ขนมปังค่ะ ดูดี กรุบกริบนะคะ ทั้งชั้นเลยขนมปังทั้งชั้น จับหนอนแล้ว <laughs> แล้วก็ผักค่ะ จับหนอนแล้วนะคะ และอันนี้ค่ะทีเด็ดของเรานะคะ คือไส้ค่ะ ไส้ของแซนด์วิชชิ้นนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ Top Secret
อุ๊ยบ้าจริงแอนนี่กำลังเตรียมของไว้แกล้งน้องๆอยู่เลยนะ่ะ นี่มันก็แค่ส่วนหนึ่งเองนะเฮ้อจะมีอะไรอีกเนาะจะยึกยืยขนาดไหนเนี่ยต้องติดตามกันเทปหน้านะจ๊ะเฮ้ยบ๊ายบาย